ฝ่าวิกฤตโควิด-19 วันนี้นะคะ อย่างที่คุณสถาพรได้เกริ่นไปเรื่องของน้องถาดหลุมนะคะ จริงๆ เรื่องนี้เราเอามาเล่าข่าวตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
ว่าทางด้านของโรงเรียนนายเรืออากาศ แล้วก็กองทัพอากาศเนี่ยเขามีการพัฒนาหุ่นยนต์ที่ชื่อว่าน้องถาดหลุม แต่ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยมีการส่งมอบเรียบร้อยแล้ว ไปดูกันนะคะว่าน้องถาดหลุมเนี่ยเขาจะสามารถช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ได้น้อยแค่ไหน ติดตามจากรายงานค่ะ
มันสมองของชาวกองทัพอากาศ โดยคณะอาจารย์และบุคลากรจากโรงเรียนนายเรืออากาศ นวมินทกษัตริยาธิราช ที่ร่วมกันคิดค้นและพัฒนาจนออกมาเป็นน้องถาดหลุม หุ่นยนต์เพื่อการพยาบาลผู้ป่วยโควิด-19 ได้ถูกส่งมอบให้กับเจ้ากรมแพทย์ทหารอากาศ เพื่อนำไปมอบให้โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชและโรงพยาบาลทหารอากาศสีกันนำไปใช้ประโยชน์ในการดูแลผู้ป่วยโควิด-19 ต่อไปสำหรับเฟสแรกจะส่งมอบให้ทั้งหมด 12 ตัว แต่ในล็อตแรกนี้มอบให้ 3 ตัวก่อน ใช้เวลาผลิต 10 วัน โดยน้องถาดหลุม A1 จำนวน 2 ตัว จะใช้สำหรับการลำเลียงอาหาร ยา และเสื้อผ้าให้ผู้ป่วย ต้นทุนอยู่ที่ประมาณตัวละ 20,000 บาท ส่วนน้องถาดหลุม A2 จำนวน 1 ตัวจะมีความพิเศษที่เพิ่มมากขึ้น ต้นทุนจึงสูงขึ้นไปอีกอยู่ที่ประมาณ 50,000 บาท และนี่คือโฉมหน้าของน้องถาดหลุม A2 นะคะ ซึ่งมีความแตกต่างจาก A1 ตรงที่ A1 เนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นการพูดคุยกับคุณหมออยู่ฝั่งนี้นะคะ ความพิเศษของมันก็คือสามารถที่จะตรวจวัดอุณหภูมิได้โดยการยิงเซ็นเซอร์ที่หน้าผากเหมือนกับการใช้เครื่องยิง เดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูค่ะ อุปกรณ์ตรวจวัดอุณหภูมิจะเป็นระบบอัตโนมัติ พร้อมกับระบบตรวจจับใบหน้า ซึ่งจะตรวจจับและบันทึกภาพผู้ป่วย พร้อมกับบันทึกวันเวลา รวมถึงข้อมูลอุณหภูมิที่ตรวจวัดได้ ลงบนภาพผู้ป่วย แล้วนำไปเก็บในระบบฐานข้อมูล ซึ่งแพทย์และพยาบาลสามารถเรียกดูข้อมูลผ่านมือถือได้ตลอดเวลานอกจากนี้ยังได้ติดตั้งแท็บเล็ตเพื่อให้แพทย์และพยาบาลสามารถติดต่อสื่อสาร หรือสอบถามอาการจากผู้ป่วยได้สะดวกและปลอดภัยมากขึ้น ไม่ต้องสัมผัสกันโดยตรงจนอาจเสี่ยงติดเชื้อไวรัส
พอใจมากเพราะว่า มารอบแรกเนี่ยยังไม่มีติดต่อสื่อสารกับคนไข้ ก็ขอทางอาจารย์อันว่าขอเพิ่มได้ไหมนะคะ อีก 2-3 วันก็ได้เพิ่มมา เป็นตอนนี้เราก็จะได้หุ่นตัวนี้ออกมา มันก็จะลดการคอนแทคกับคนไข้อย่างที่บอก อันที่2คือประหยัดชุด PPE ลดค่าใช้จ่าย อันที่3คือก็คือสำหรับคนไข้เองอะค่ะเขาก็ลดความวิตกกังวล เพราะว่าตอนนี้เราติดต่อกับคนไข้เนี่ยเราใช้แค่อินเตอร์คอมได้ยินแค่เสียง คนไข้คุยกันกับหมอเนี่ยได้ยินกันแค่เสียงกันเท่านั้นเอง ตอนนี้เราได้เห็นหน้าเห็นตากันแล้ว ถ้ามีวิตกกังวลอะไรเนี่ยคนไข้เขาจะคุยกับเราได้มากขึ้น
ใช้เวลาประมาณ 3 วันในการออกแบบแล้วก็สร้างขึ้นมาโดยการหาอุปกรณ์ตามท้องตลาดที่หาได้ณขณะนั้นครับบางสิ่งบางอย่างอย่างเช่นเซ็นเซอร์วัดความร้อนนะครับเราอาจจะเห็นว่า อุณหภูมิค่อนข้างเยอะ ขึ้นลงแบบนี้ครับเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นของที่ตอนนี้มีอยู่ในประเทศไทยครับแล้วมัน มีตัวนี้ตัวเดียวคือมันหาตัวอื่นไม่ได้แล้วตัวที่ดีกว่านี้เราอาจจะต้องสั่งจากต่างประเทศซึ่งก็ตามสถานการณ์โควิดคืออุปกรณ์ตัวนี้ก็เป็นที่ต้องการของหลายๆประเทศเพราะว่าเขาต้องเอาไปใช้ในประเทศของเขาเองเขาก็เลยไม่เกินการจ่ายสินค้ามาก็เลยต้องพยายามหาของที่มีอยู่ในประเทศแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ให้ดีที่สุดครับ
สำหรับการพัฒนาหุ่นยนต์ในชุดต่อไปตามนโยบายผู้บัญชาการทหารอากาศจะพัฒนาการใช้งานให้เป็นแบบ AI ซึ่งไม่ต้องใช้เจ้าหน้าที่พยาบาลในการควบคุมการเคลื่อนที่ด้วยการบังคับวิทยุแต่ว่าเพิ่มขีดความสามารถเข้าไปในการใส่โปรแกรมนั่นหมายความว่าต่อไปอาจจะเป็นการกดเพียงปุ่มเดียวหุ่นยนต์จะเดินไปตามเส้นทางถึงห้องผู้ป่วยได้เองและกลับที่ตั้งได้เองแบบครบวงจรซึ่งโรงพยาบาลหรือสถานศึกษาที่ต้องการนำหุ่นยนต์นี้ไปต่อยอดการใช้งานทางกองทัพอากาศยินดีส่งมอบพิมพ์เขียวนี้ให้กับสาธารณะโดยโรงเรียนนายเรืออากาศจะคอยให้คำแนะนำต่อไป ล่าสุดโรงพยาบาลลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ได้ติดต่อเข้ามาแล้วดนุพลนิวาเวศถ่ายภาพอัญชลีอริยกิจเจริญเนชั่นทีวีรายงาน
ต้องชื่นชมนะคะเก่งจริงๆ
ครับนี่ก็สามารถที่จะช่วยบุคลากรทางการแพทย์ได้เยอะทีเดียวนะฮะ
ค่ะ